สวัสดีครับจากร้าน Kitchenmall ครับ ตัวนี้นะครับคือเครื่องทำป๊อปคอร์น 6AR ครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูว่าการใช้งานของตัวเครื่องครับว่ามีอะไรบ้าง ตัวเครื่องทำป๊อปคอร์นนะครับ สวิตช์ตัวแรกนะครับจะเป็นตัวไฟครับ Light and Warming ครับก็คือจะเปิดไฟภายในตัวเครื่องนะครับ เห็นไหมครับโอเค ไฟภายในตัวเครื่องแล้วก็รักษาอุณหภูมิภายในตัวเครื่องให้ป๊อปคอร์นมันอุ่นตลอดเวลา ตัวที่2นะครับ ตัวนี้ จะเป็นตัวทำความร้อนครับ สวิตช์ที่3ตัวนี้จะเป็นสวิตช์หมุนครับ ส่วนจุดตัวนี้นะครับจะเป็นสายกราวสายกราวจะอยู่ด้านข้างตัว ปลั๊กอะครับ ตัวนี้สายกราวสามารถต่อสายกราวเพื่อความปลอดภัยยิ่งขึ้นในการใช้งานครับ ครับผมเดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง ภายในตัวเครื่องครับจะมีหม้อตัวทำป๊อปคอร์น ตัวแกนหมุน แล้วก็มีฝาปิดอยู่ด้านบนนะครับส่วนวิธีการเปิดก็คือใช้คันโยกตรงนี้แล้วเปิดได้เลย ครับผมแล้วก็ข้างในก็จะมี ข้างในตัวนี้จะเป็นตัวเปิดนะครับเมื่อเวลาเราตักป๊อปคอร์น ตัวรูตามช่องนี่คือตัววิธีทำความสะอาดอย่างเช่นเวลาพวก เศษป๊อปคอร์นที่ยังไม่แตกเม็ดหรือเป็นเศษเม็ดเล็กๆไม่สวยหรือทำความสะอาดเราสามารถโกยเข้ามาตรงนี้ได้ พอโกยเสร็จปุ๊บ ข้างล่างนะครับมันจะมีตัวช่องถาดที่เราเอามาทำออกมาทิ้งทำความสะอาดได้ ครับผมเพิ่มเติมนะครับตัวสวิตช์ light ตัว warming and light อะครับคือกดเปิดตัวนี้ก็จะมีไฟภายในตัวเครื่อง ตัว warming ส่วนคำว่า warming นี่คือตัวนี้ครับมันจะเป็นระบบอุ่น warm ทำให้พวกข้าวโพดพวกป๊อปคอร์นที่อยู่ข้างในครับอุ่นตลอดเวลาโดยที่ไม่ทำให้ตัวที่เคลือบอยู่ครับละลาย ครับผมและนี่คือเครื่องทำป๊อปคอร์นรุ่น 6AR ครับของทางร้าน Kitchenmall ส่วนทางลูกค้าอยากได้วิธีการทำป๊อปคอร์นรสเค็มรสหวานคาราเมลหรือว่ารสอื่นๆสามารถสอบถามเพิ่มเติมกับทางร้านได้ครับมีคำแนะนำให้ได้ ติดต่อเข้ามาที่ LINE กับเบอร์โทรที่ลงไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับทางร้าน Kitchenmall ขอบคุณมากครับ